หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า Cyberpunk และคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ชื่อเกม แต่จริงๆ แล้วคำคำนี้ได้มีต้นกำเนิดมาจากหนังสือนิยายวิทยาศาสตร์ ชื่อว่า Cyberpunk ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และในปัจจุบันนี้คำคำนี้มันก็ได้กลายเป็นภาพจำของโลกอนาคต ที่เมืองทั้งเมืองเต็มไปด้วยไฟนีออน เป็นเมืองที่มีความไฮเทค แต่คุณภาพชีวิตของประชากรนั้น สวนทางกับความเจริญ
Good morning, Night City! Yesterday's body count lottery rounded out to a solid and sturdy thirty. ten out of Heywood, thanks to an unabated gang.
ตึกรอบฟ้าที่ส่องแสงเหมือนไม่เคยจะมีกลางคืนจริงๆ ป้ายโฆษณาขนาดยักษ์เคลื่อนไหวตลอดเวลา ถนนที่เปียกสะท้อนแสงไฟนับร้อยสี มันไม่ใช่แค่กราฟิกสวย แต่คือความรู้สึกบางอย่างที่บอกว่านี่แหละ คือโลกอนาคต สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว้าวไม่ใช่แค่รถบินได้นะ หรือไซบอร์กครึ่งคนครึ่งเครื่องจักร แต่คือแสงสีที่ปกคลุมไปทั่วทั้งเมือง และพอมองมาที่คีย์บอร์ด gaming ของตัวเอง และตัวเกมยังทำให้มันกระพริบตามจังหวะเพลงในรถที่ตัวละครขับ ทำให้เราคิดว่าแสงนี่แหละมันเชื่อมเกมกับโลกจริงเข้าหากันโดยไม่รู้ตัว Cyberpunk เล่าเรื่องอนาคตที่เทคโนโลยีแทรกซึมในชีวิตประจำวัน แต่สิ่งที่เราสัมผัสได้ทันทีตั้งแต่วินาทีแรกที่เล่นก็คือ แสง อาร์ จี บี ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นดิจิทัล มันทำให้เราสงสัยว่าทำไมแสงสีถึงทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เข้าไปสู่อนาคต ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ที่มนุษยชาติมองว่าไฟ อาร์ จี บี มันคือความล้ำยุค ล้ำสมัย ภาพจำเกี่ยวกับสี อาร์ จี บี ที่ทำให้พวกเราคิดว่ามันคือแสงแห่งอนาคต ที่เด่นที่สุดก็น่าจะมาจากภาพยนตร์เรื่อง Blade Runner ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ซึ่งได้ปักธงว่าเป็นต้นกำเนิดแห่งโลกอนาคตที่ไม่ใช่แค่รถบินได้หรือหุ่นยนต์ แต่รวมถึงภาพเมืองที่มืดชื้น เต็มไปด้วยไอน้ำ และถูกฉาบด้วยไฟนีออนสีแดง น้ำเงิน เขียว จนกลายเป็นภาพจำของโลกอนาคต จากนั้นภาพจำของภาพลักษณ์ในลักษณะนี้ก็ไหลเข้าสู่วงการเกม เช่น Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด หรือแม้แต่เกมอินดี้อย่าง Stray เป็นเกมการผจญภัยของเจ้าแมวจรที่อยู่ในโลกอนาคตที่เต็มไปด้วยหุ่นยนต์ ก็ล้วนใช้แสง อาร์ จี บี เป็นแกนกลางของบรรยากาศในเกม เพราะเพียงแค่เห็นสีพวกนี้ ผู้เล่นก็จะเชื่อทันทีว่านี่คือโลกอนาคต จริงๆ Cyberpunk ไม่ใช่แค่ชื่อเกม แต่มันคือแนวทางของนิยายวิทยาศาสตร์ ที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีขั้นสูงกับสังคมเสื่อมโทรม โดยมักจะตั้งอยู่ในโลกอนาคตที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เช่น เอ ไอ หุ่นยนต์ และการเชื่อมต่อกับระบบเครือข่าย การดัดแปลงร่างกาย และในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยอาชญากรรม ความเหลื่อมล้ำทางสังคม ความล่มสลายของรัฐ และทุนนิยมผูกขาด ที่ควบคุมทุกอย่างแทนรัฐบาล คำว่า Cyberpunk ถูกบัญญัติขึ้นครั้งแรกโดยนักเขียนนิยายไซไฟชื่อว่า บรูซ เบตเก้ ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ในเรื่องสั้นที่ชื่อว่า Cyberpunk ซึ่งเขาเขียนเพื่อบรรยายถึงวัยรุ่นหัวขบถที่เชี่ยวชาญคอมพิวเตอร์ และใช้ทักษะเหล่านั้นเพื่อแฮ็กเข้าถึงข้อมูล หรือทำสิ่งนอกระบบ เขาสร้างคำนี้โดยผสมคำว่า Cybernetic ซึ่งหมายถึงศาสตร์ของระบบควบคุมอัตโนมัติ กับคำว่าพังก์ซึ่งสะท้อนถึงวัฒนธรรมเยาวชนขบถ แม้คำนี้จะเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แต่แนวคิดและสไตล์ของ Cyberpunk ที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน อย่างเมืองนีออน หุ่นยนต์ เทคโนโลยีสุดขั้ว ความเสื่อมโทรม กลับได้รับความนิยมอย่างแท้จริงจากนิยายเรื่อง Neuromancer ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ โดยวิลเลียม กิบสัน ซึ่งถือว่าเป็นบิดาแห่ง Cyberpunk และเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งเกม หนัง และวัฒนธรรม Cyberpunk ทั่วโลก จุดเด่นของ Cyberpunk คือ High Tech Low Life เทคโนโลยีล้ำสมัยอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยคนจน ผู้ถูกกดขี่ และการเอาตัวรอดในเมืองใหญ่ โดยจะมีเมืองมืด แสงนีออน แสงสีฉูดฉาด ซึ่งเป็นภาพจำของแนวคิด Cyberpunk คือเมืองใหญ่ที่มีหมอกควัน มีไฟนีออนสีม่วง สีน้ำเงิน และสีเขียวสะท้อนบนพื้นเปียกที่ถนน นอกจากนี้ยังมีการต่อต้านอำนาจ หรือ Anti-Hero ซึ่งตัวเอกมักจะเป็นคนนอกระบบ เช่นแฮกเกอร์ ทหารรับจ้าง ผู้ต่อต้านบริษัทใหญ่ และมีการตั้งคำถามเรื่องตัวตนและความเป็นมนุษย์ เช่นถ้ามีสมองเป็นชิป หัวใจเป็นเครื่องยนต์ เราจะยังเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่ ซึ่งนี่แหละมันคือจุดเด่นของคำว่า Cyberpunk หลายคนอาจจะติดภาพจำแสงสีเหล่านี้จากภาพยนตร์ Blade Runner หรือเกมอย่าง Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เลยทำให้คิดว่าแสงสีจากไฟนีออนมันคือความล้ำสมัย แต่จริงๆแล้ว สีพวกนี้มันมีความหมายกับมนุษยชาติมากกว่าที่คิด และคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันว่าทำไมมนุษย์ถึงมองว่าไฟ อาร์ จี บี มันสื่อถึงโลกอนาคต จริงๆแล้วสี อาร์ จี บี ไม่ได้เป็นการค้นพบใหม่ หรือเป็นเพียงสีที่แสดงถึงโลกอนาคตเท่านั้น แต่ อาร์ จี บี ซึ่งย่อมาจาก Red Green Blue คือแม่สีของแสงทั้งหมดบนโลกใบนี้ ซึ่งเมื่อแสงกระทบกับวัตถุ และสะท้อนเข้าสู่ดวงตา สิ่งที่ทำให้เรารับรู้ว่าสิ่งนั้นมีสีอะไร ก็คือเซลล์ประสาทตาที่เรียกว่า cone cell ซึ่งอยู่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่กำเนิด และทำหน้าที่เป็น photoreceptor หรือเซลล์รับแสงที่อยู่ในชั้นจอประสาทตา หรือเรตินา แต่ถ้ามองลึกลงไปถึงระดับเซลล์ cone cell มีทั้งหมด สาม ชนิด ซึ่งแบ่งตามการตอบสนองต่อความยาวคลื่นแสงที่เข้ามากระทบ ชนิดแรกก็คือ Short Wavelength เป็นเซลล์ที่รับแสงที่ความยาวคลื่นประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ นาโนเมตร ซึ่งจะรับแสงสีน้ำเงิน ต่อมาก็คือ Medium Wavelength เป็นเซลล์ที่รับแสงที่ความยาวคลื่นประมาณ ห้าร้อยสามสิบสี่ นาโนเมตร สีที่รับก็คือสีเขียว และ Long Wavelength รับแสงที่ความยาวคลื่นประมาณ ห้าร้อยหกสิบสี่ นาโนเมตร ซึ่งเป็นสีแดง มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า นี่คือแม่สีจริงๆใช่ไหม ก็ใช่นั่นแหละ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะในชั่วโมงศิลปะที่เราเคยเรียนมา แม่สีที่พวกเรารู้จักกันจะเป็นสีแดง น้ำเงิน และเหลือง และแบบนี้เซลล์ที่รับแสงที่ตอบสนองต่อสีเหลือง อยู่ตรงไหนกัน ทำไมถึงมีแค่แดง เขียว และน้ำเงิน โอเค พวกเรามาทบทวนเรื่องแม่สีแบบศิลปะกันก่อน สีม่วงก็คือสีที่เกิดจากสีแดง ผสมกับสีน้ำเงิน ส่วนสีส้ม เกิดจากสีแดงผสมกับสีเหลือง สีเขียวเกิดจากสีน้ำเงินผสมกับสีเหลือง ซึ่งแม่สีในแบบนี้เราจะเรียกว่า subtractive color ซึ่งก็คือสีของวัตถุที่เกิดจากการที่แสงตกกระทบต่อวัตถุ และบางส่วนของแสงถูกดูดกลืนไว้ เหลือเพียงบางช่วงความยาวคลื่น สะท้อนกลับมาให้ตาเรามองเห็น ซึ่งพวกเรารู้จักระบบนี้กันในชื่อ ซี เอ็ม วาย เค แต่ถ้าเป็นสีที่มาจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างจอมอนิเตอร์ ทีวี หรือไฟ แอล อี ดี สิ่งที่เราเห็นไม่ใช่สีของวัตถุ แต่เป็นแสงที่มีสี ส่องตรงมาที่ตาเราเลย สีในลักษณะนี้จะเรียกว่า additive color หรือที่เราคุ้นกันในชื่อ อาร์ จี บี color แสง อาร์ จี บี ก็คือแสงที่เกิดจากการผสมของสีหลักในระบบแสง สาม สี ได้แก่ red green blue ซึ่งระบบ additive color system หรือการผสมสีแบบบวก คือยิ่งเอาสีมารวมกันมากเท่าไหร่ ความสว่างก็จะยิ่งมากขึ้น จนเมื่อรวม สาม สีนี้ในปริมาณที่สมดุลกัน ก็จะได้เป็นสีขาว โลกของแสง อาร์ จี บี มันเริ่มต้นที่ความรู้เรื่องสเปกตรัมของแสง วิศวกรชาวฝรั่งเศส จอร์จ โครส คิดค้นหลอดนีออนดวงแรกของโลกได้ โดยเขาใช้ก๊าซนีออนที่สกัดจากอากาศเหลว ซึ่งพลังงานที่มันปล่อยออกมาก็จะกลายเป็นสีแดงอมส้ม ซึ่งสีเนี้ยเป็นสีเอกลักษณ์ของธาตุนีออน ตามที่เราเห็นกันในป้ายไฟโบราณ มันคือสีของสเปกตรัมเฉพาะตัวของนีออน ที่มีความยาวคลื่นในช่วงแสง ห้าร้อยแปดสิบห้าถึงหกร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นความยาวคลื่นแสงที่ตารับได้ ต่อมามีการเอาธาตุอื่นๆมาใช้งาน แต่ปัจจุบันหลอดไฟเหล่านี้ก็ยังคงตั้งชื่อเดิมตามชื่อธาตุแรกที่เขาเอามาใช้ทำหลอดไฟนั่นก็คือนีออน และนั่นแหละก็คือที่มาของแสง อาร์ จี บี ที่เราเห็นกัน แต่ปัจจุบันตามเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องเล่นเกม คีย์บอร์ด หรือแม้กระทั่งไฟที่เราเอามาตกแต่งบ้าน ไม่ได้ใช้ธาตุนีออนเหมือนอดีตกาลอีกต่อไป เพราะมีการวิวัฒนาการจนมาได้เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี หรือ Light Emitting Diode ซึ่งไม่ต้องการใช้ก๊าซ ไม่ต้องอยู่ในสภาวะสุญญากาศ และไม่ต้องใช้พลังงานเพื่อให้อิเล็กตรอนกระทบกับก๊าซอีกต่อไป แต่เป็นไฟที่เกิดจากการเรืองแสงของวัตถุเซมิคอนดักเตอร์ หรือไดโอด เมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน โดยสีของแสงจะขึ้นอยู่กับวัตถุที่ใช้เป็นสารกึ่งตัวนำ เอาเป็นว่ามันไม่ได้ยุ่งยากที่จะต้องมาสกัดก๊าซนีออนจากอากาศเหลวอีกต่อไป จอที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้ ภาพตรงหน้ามันเกิดขึ้นได้ยังไง จริงๆแล้ว จอ แอล อี ดี ทั่วไปจะเป็นจอที่เกิดจากหลอด แอล อี ดี ขนาดเล็ก หลายพันถึงหลายหมื่นหลอด อยู่ด้านหลังจอ แอล ซี ดี เพื่อสร้างเป็นภาพ แต่จอที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้ มันคือจอ โอ แอล อี ดี และนี่คือ เอ็ม เอส ไอ MAG สองเจ็ดสอง คิว พี ดับเบิลยู QD-OLED X ยี่สิบแปด ที่แตกต่างจากจอ แอล อี ดี ทั่วไป เพราะแต่ละพิกเซลสามารถเปล่งแสงออกมาได้ด้วยตัวของมันเอง หลายล้านพิกเซลในพื้นที่จอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว และมีเทคโนโลยี Display เอช ดี อาร์ True Black สี่ร้อย ทำให้ภาพเป็นภาพสีดำจริงๆ ไม่ใช่สีเทาๆ แบบจอทั่วไป ผลก็คือจะได้ภาพที่มีคอนทราสต์ชัด มีความลึก และมีความสมจริงมากขึ้น เพราะมีความละเอียดถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี หรือความละเอียดแบบ สอง เค ทำให้ภาพดูสมจริง พร้อม refresh rate สูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ และเวลาการตอบสนองที่รวดเร็วถึง ศูนย์จุดศูนย์สาม millisecond ทำให้การแสดงผลลื่นไหล เหมาะกับเกม เอฟ พี เอส ที่ต้องการความเร็วและความแม่นยำสูง เมื่อซื้อจอ QD-OLED ทุกรุ่นของ เอ็ม เอส ไอ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม ถึง สามสิบ กันยายน ปี หกแปด นี้ แลกรับฟรี เอ็ม เอส ไอ Folding Wagon และยังได้แลกรับฟรีโค้ดเกม Wuchang Fallen Feather รีบๆกันนะ สินค้ามีจำนวนจำกัด แต่ทำไมไฟ อาร์ จี บี ถึงดูล้ำยุคกว่าสีอื่น นั่นต้องย้อนกลับไปที่ปรากฏการณ์ทางสายตาที่เราเรียกว่า Helmholtz Chlorous Effect ซึ่งชี้ว่าสีที่อิ่มตัวมาก เช่นสีน้ำเงินสด แดงสด จะถูกสมองเราประมวลผลว่ามันสว่าง และเปล่งประกายมากกว่าความสว่างจริงๆที่วัดได้ ความเปล่งประกายนี้เองทำให้สีแบบนีออนหรือ อาร์ จี บี ถูกตีความหมายว่าคือความล้ำยุค แม้ว่าจะตั้งค่าความสว่างของแหล่งแสงให้เท่ากัน แต่แสงที่มีสีสันกลับดูสว่างกว่าแสงสีขาวในสายตามนุษย์ เพราะวิธีที่มนุษย์รับรู้ความสว่างไม่ได้ขึ้นกับค่าความสว่างจริงเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับความอิ่มตัวของสีด้วย ในอุตสาหกรรมการบินจะใช้แสงไฟ แอล อี ดี โดยเฉพาะสีแดงที่ใช้ตามรันเวย์เพื่อให้ดูสว่างกว่าหลอดไส้สีขาวทั่วไป ในอีกแง่หนึ่งของแสง อาร์ จี บี ยังเชื่อมโยงกับอวกาศ ชัดเจน และใช้พลังงานน้อยในระบบ แอล อี ดี ที่ใช้จริงในเทคโนโลยีสมัยใหม่ สุดท้ายแล้ว ทำไมเราถึงรู้สึกว่าแสง อาร์ จี บี คืออนาคต ก็เพราะว่ามันคือแสงที่ไม่ธรรมชาติ มันเลยถูกใช้แทนภาพของเทคโนโลยี เมืองไซเบอร์ และโลกอนาคตอยู่เสมอ ในขณะเดียวกัน มันยังสะท้อนความฝันของมนุษย์ ฝันถึงโลกที่เต็มไปด้วยอิเล็กทรอนิกส์ ความเร็ว และพลังงานที่มากกว่าเดิม แม้จะเป็นเพียงแค่แสงประดับคอม แต่แสงนี้ก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ว่า อนาคตอาจอยู่ตรงหน้าของเราแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวที่เราพูดถึงแสง อาร์ จี บี และโลก Cyberpunk ว่ามีความเป็นมามายังไง ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแนวนี้ก็ช่วยกันคอมเมนต์ กดไลค์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ